สวัสดีครับเจ้าพระยานะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำโปรโมชั่นนะครับ เด็ดมากอะมิโนนะครับอะมิโนเนี่ยเลือกได้เลยเป็นอะมิโนสาหร่ายที่ใช้กับพืชสวน หรืออะมิโนฮิวมิกที่ใช้กับพืชไร่ มาพร้อมถังพ่นยานะครับอะมิโน1กล่องสามารถใช้ได้ถึง 30 ถังนะครับอะมิโนคืออะไรเป็นอาหารเสริมที่ดีต่อต้นไม้มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็ดีมากๆนะครับใช้เพียงเท่านี้เองต่อ1ถังนะครับที่บอกว่าทำไมใช้ได้เยอะใช้แค่น้อยมากนะครับต่อน้ำที่อยู่ใน 20 ลิตรนะครับได้ 30 ถังเลยคุ้มจัดๆโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ถัง 1 ถังกับอะมิโน 1 แบบนะครับในราคาเพียงแค่ 1,490 หรืออยากได้ 2 แบบเลย หรืออยากได้แบบนี้ 2 กล่องนะครับเลือกได้เลย 1,790 คือคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับรับประกันสินค้าถ้าไม่เห็นผลยินดีคืนเงินนะครับใช้เป็นออร์แกนิกแท้ 100% สามารถเอามือไปค้นได้เลยนะครับผมเอามือค้นให้ดูได้เลยนะครับผมแล้วก็เนื้อเป็นผงอย่างนี้แตกตัวง่าย แล้วก็สามารถดูดซึมได้ทั้งใบที่ใบลำต้นหรือรากช่วยในการให้ดินแตกแห้ง ให้มันมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับผลผลิตใหญ่ขึ้นโตขึ้นนะครับมากผลผลิตมากขึ้นแน่นอนกำไรมากขึ้นแน่นอนนะครับผมแนะนำตัวนี้รับประกันสินค้านะครับถ้าไม่ดียินดีคืนเงิน สนใจก็สามารถสั่งซื้อมาได้ครับผม